อำเภอแม่วางอะไปดอยอินทนนท์ขออย่างเดียวนะวันนี้ขอฝนอย่าตกแล้วกัน ตรงนี้เป็นโค้งอันตรายนะนี่ ป่าตรงนี้สวยเว้ย แม่แจ่มจอมทองดอยอินทนนท์โอเค ศูนย์วิจัยเกษตรหลวงเชียงใหม่ เออนี่ถ้าเจอตรงนี้เลี้ยวซ้ายไป อ่าอ๋อตรงนี้บ้านขุนวางอยู่ตรงนี้ จุดตรวจจุดที่ห้า มันเขาพยายามทำทางให้แบบน้ำมันไหลอะ อลังการมากเลยอะภูเขาโซนนี้อะ มีน้ำตกตรงโน้นด้วย จุดตรวจที่สอง โอ้โอ้ตรงนี้ลมแรงเฮ้ย โอ้มองไม่เห็นเลยเว้ย โอ้โหอุณหภูมิตอนนี้เหลือสิบหกองศานะ โอเคก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ เรา มาขี่รถเล่นนี่ตอนนี้เราอยู่ที่แยกแม่วางนะ อันนี้ก็จะเป็นโซนอำเภอแม่วางนะ เดี๋ยววันนี้เราจะใช้เส้นทางจากตรงเนี้ยอำเภอแม่วางอะไปดอยอินทนนท์ เดี๋ยวมาดูด้วยว่าเส้นทางมันจะเป็นยังไงเออว่าเส้นทางจากตรงเนี้ยมันสามารถไปดอยอินทนนท์ได้ โหวันนี้นี่คือแบบ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ เมื่อวาน เมื่อวานกลางคืนนี่ฝนตก คือถ้าใครแบบอยากไปดอยอินทนนท์แล้วแบบเบื่อทางจอมทองละเนี่ยสามารถมาทางแม่วางได้ เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูว่าทางมันจะเป็นยังไง ขออย่างเดียวนะวันนี้ขอฝนอย่าตกแล้วกันเอาแล้ว ยังมาต้านขึ้นดอยต้นเลย ตกแล้ว แต่ข้างหน้าคือฟ้ามันใสๆนะ โอ้ตรงนี้มันตกแบบปล่อยๆเนอะ เฮ้ยตรงนี้ฝนมาตกแล้วนะ เมื่อกี้ฝนตก อ่อยๆ เฮ้ยมีหมาด้วย เฮ้ยหมา เฮ้ยทำอะไรวะ เฮ้ยลำไยออกออกลูกแล้วเหรอ นี่กิโลเมตรที่แปดนะ เนี่ยมันจะเริ่มแบบเข้าป่า เข้าขึ้นเขาละถ้าเลยตรงไอ้เมื่อกี้ตรงโรงพยาบาลนั้นมานะ นี่อันนี้ภูเขา โอ้ มีฝายน้ำตรงนี้ด้วย ภูเขาเริ่มเปลี่ยนละขี่มาสักพักหนึ่งภูเขาอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ย แล้วนี่ทุ่งนาปะ เหมือนเป็นไร่ข้าวโพดอะไรสักอย่างเป็นไร่นะ โอ้ แต่ไม่รู้ว่าต้นอะไรอย่างเนี่ยน่าจะข้าวโพดนะ โอ้มีกล้วยด้วยดูดิข้างบนนู่น บ้านแม่สป๊อกอ๋อ นี่เริ่มเป็นแบบ เข้ามาในภูเขาแล้ว ตรงนี้เป็นโค้งอันตรายนะนี่ ทาสีแดงไว้เด้อ เพิ่มความลื่น เนี่ย เนี่ยมันขี่มาประมาณตรงเนี้ยเนี่ยประมาณโลที่ยี่สิบห้าเนี่ยถนนมันจะเป็นแบบนี้ละเป็นแบบคอนกรีตนะ เดี๋ยวเนอะพี่ใจเย็นเนอะเข้าไปก่อน อืมเนี่ยมันจะกระตึกกระตักกระตึกกระตักนิดนึงนะ ม่อนดอยโอ้ ขวาวิวสวยเว้ย โอ้นี่อยู่ไอ้หักศอกเนอะ ต้องเว้นทางให้รถยนต์เขาแบบไอ้นี่อ่ะ รถยนต์เขาตีวง เพราะวงในมันมันชัน เห็นปะเนี่ยเราก็ต้องตีวงออกมาเหมือนกัน สูงนะตรงนี้อันตรายด้วย อันนี้ก็หักศอกขึ้นยาวๆเลยเว้ย เขาบอกว่าสายตามองไปตรงไหนรถมันจะไปตรงนั้น ขอหนึ่งแล้วกัน โอ้โห แบบความเซฟ นอน นอนเต็มเลย ค่อยๆไหลไปนะ นี่เราก็จะเลี้ยวตรงนี้เนาะ อ่า เดี๋ยวเราก็ใช้เส้นเนี่ยไปเรื่อยๆ มันจะไปโผล่ตรง บ้านขุนกลางเอง อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นทางแบบลาดยางละ เฮ้ย ตรงนี้มีแดดด้วยแฮะ โอ้ ดอย มีเมฆคลุมตรงบนดอยด้วย ตรงยอดดอย เหมือนเราเข้ามาหมู่บ้านอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วนะ ถนนตรงนี้โอเคเลย ถนนลาดยางอะเรียบดี มันจะมีแบบซ่อมบ้างแหละ แต่ว่ามันก็ดีกว่าไอ้คอนกรีตอะ เฮ้ย มีรถข้างหน้าอยู่นะ เบาแบบเห็น เห็นท้ายเขา เบรกก่อน มาจอดอะไรตรงโค้งเนี่ย อันตรายไหมเนี่ย เวลาลงเขาวิวมันจะสวยแบบนี้นี่เอง มีควายสองเชือกอยู่ตรงนั้น ควายสองตัว เออ สองเชือกเป็นยังไง อ๋อ นี่ไงบ้านขุนวาง บ้านขุนวางนี่แหละที่เขามาดูดอกอันนั้นน่ะ ดอกซากุระ ซากุระเมืองไทย เดี๋ยวเราจะต้องเลี้ยวซ้ายออกไปอ่ะ มันจะไปโผล่บ้านขุนกลาง เออ ขุนวาง ขุนกลาง ขุนกลางที่อยู่ตรงสามแยกไอ้นั่นน่ะ ดอยอินทนนท์ มันจะไปบรรจบเส้นนั้นเลย เส้นดอยอินทนนท์ โอ้โห อันนี้แบบขั้นบันได อือ อือ ถนน เมื่อกี้เหมือนเห็นรถคันนี้ขยับ ป่าตรงนี้สวยเว้ย โอ้ ขึ้น ชันนะนี่ตรงนี้ เออ ตรงนี้ชัน ต้นอะไรอย่างอ่ะ สวยเดีย มันสูงสูง ต้นสนเหรอ แปดเปอร์เซ็นต์ ตรงไปเลยนะ ตามทางนี่ไปเรื่อยๆอ่ะ อันนี้หมู่บ้านอะไรสักอย่างหนึ่ง หงน้อยไงเหรอ อืม อันนี้ลงดอยแล้ว แม่แจ่มจอมทองดอยอินทนนท์โอเค อันนี้มันเป็นที่เปิ้นมาเที่ยวดอกซากุระอะไรสักอย่าง นี่ปะ ศูนย์วิจัยเกษตรหลวงเชียงใหม่ เออ นี่ถ้าเจอตรงนี้เลี้ยวซ้ายไป อ่า อันนี้ อันนี้ขี่ไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยวมันจะไปโผล่ตรงจุดตรวจ ด่านขึ้นดอยอินทนนท์เอง โอ้ ตรงนี้ชัน ถนนดีนะ แต่ว่าทางมันก็ชันนิดนึง เออ ต้องระวัง อันนี้ขนาดไหล อันนี้ไม่ได้เติมคันเร่งนะ ดู ชันดึงไปห้าสิบเลย อ๋อ ตรงนี้บ้านขุนวาง อยู่ตรงนี้ มีรถตามหลังมาด้วย หาที่จอดเปลี่ยนแบตแป๊บ ไปได้ปะวะ เนี่ยแถวเนี่ยมันเป็นแถวที่เขามาดูดอกซากุระกันอะ ขี่ออกมาจากดอยอินทนนท์เนาะนะขี่สวนลงมา ถนนมีทรายแฮะ เฮ้ย ลมเย็น ชอบ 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 เย็นดิ ไหลทางชำรุด โหดูลมดิเห็นปะใบเห็นใบไม้ปะ คือคือมีความรู้สึกถึงลมมันกระแทกเข้ามา เนี่ยด้านขวามือเรามันจะเป็นดอยอินทนนท์อ่ะเป็นจุดสูงสุดอ่ะคือเหมือนเรากำลังขี่อ้อมไปอ่ะที่จริงอยู่แค่ขวามือเราอ่ะ อยู่ข้างบนเนี่ย ถ้าอยากลัดก็คือไปทางขวาเนี่ย ดูฝั่งโน้นน้ำมืดตึบเลย อีกสองร้อยเมตรมีด่านตรวจโอเค เปิดชิวละ อ๋อนี่น่าจะถึงจุดตรวจ จุดตรวจจุดที่ห้า ไปลุยกันต่ออันนี้ก็จะเป็นจุดนี่เนาะด่านตรวจจุดที่ห้า เออเราก็ถ้าสมมติเราจะขึ้นดอยอ่ะเรา เราเสียค่าบริการตรงนี้ได้เลย ค่ารถ ค่ารถสามสิบค่าคนหกสิบป่ะเมื่อกี้รวมเป็นเก้าสิบบาท อืมแต่ถ้าไปจอมทองคิดว่าน่าจะมาต้องเสียนะ เออ อันนี้กรณีขึ้นดอยเนาะอ่า ไปดูกันต่อนี่คือเขตแบบอุทยานแล้วนะอุทยานดอยอินทนนท์เลย คือยอดดอยอยู่ขวามือเราเนี่ยใกล้ๆเลยถ้าดูจากแผนที่นะ แต่ตอนนี้เราขี่แบบเรากำลังขี่อ้อมไป ถนนชื้นๆเลย มันได้เจอทางเบี่ยงอีกนะ มันเขาพยายามทำทางให้แบบน้ำมันไหลอ่ะ โอ้ย โหอันตรายนะเนี่ยข้างล่างเหวเลยนะ ใช้ความระมัดระวังกันนิดนึง มีรถจอดแบบนี้แสดงว่าโซนนะนี่ละเขตชุมชนละ กรุณาขับช้าๆหงอ โอ้มีกาแฟดอยดอยหมอกตะวันวิว โอ้ยกิ่งไม้ โอ้มีน้ำตกตรงนู้นด้วย นู่นๆเห็นปะ นี่จะถึงไอ้บ้านขุนกลางแล้วนะ อ่าจะถึงทางทางหลักละ ขอเปิดชิว โห ดูวิวสิ อลังการมากเลยอะภูเขาโซนนี้ มีน้ำตกตรงโน้นด้วย ถ้าใครมากางเต็นท์ลานดงสนตรงเนี้ยจะเห็นน้ำตกตรงนี้ด้วยเออ ลานกางเต็นท์จะอยู่ข้างหน้านี่แหละซ้ายมือ โห นั่งกินกาแฟถ้าจะชิลเนาะแถวเนี้ย อากาศเย็นเว้ยวันนี้โชคดีดีหน่อย อ่านี่บ้านขุนกลางละ โอเค ลานกางเต็นท์น่าจะอยู่ซ้ายมือเราเนี่ยนะ เออ นี่ไง นี่ลานกางเต็นท์เนาะ ลานกางเต็นท์ดงสน อันนี้เขตขุนกลางอ่ะ เฮ้ยมาใจเย็น โอเค อันนี้ถึงทางแยกละ ถ้าจะกลับจอมทองคือเลี้ยวซ้ายออกไปเนาะ เดี๋ยวถ้าจะขึ้นดอยอินทนนท์ก็เลี้ยวขวาไป นี่เป็นเส้นทางหลักละ มีร้านซ่อมรถตรงนี้ด้วย อ่า นี่คือเส้นที่คุ้นเคยละ เส้นดอยอินทนนท์ อืม ไป อันนี้น่าจะไม่มีอะไรละ ที่ทำการอุทยานแห่งชาติอยู่ขวามือ นี่ ไม่ทำไมวันนี้เงียบวะ หรือคิดไปเองวะ วันเสาร์นะ สิบโมงแล้วด้วย มันดูเงียบๆแปลกๆ แต่ว่ากิ่วแม่ปานรู้สึกว่าช่วงนี้เขาจะปิดอยู่ เออ ปิดเดินแบบทางแบบทางธรรมชาติอะ แต่ว่าน่าจะมาดูพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ขึ้นข้างข้างข้างหน้ากิ่วได้ ตรงนี้เป็นจุดตรวจนั่นเนี่ย โค้งนี่มันที่ใจเย็นเนอะ เดี๋ยวเจอกลวยเนี่ย จุดตรวจที่สอง เดี๋ยวถ้าขึ้นดอยเราก็เอาตั๋วที่เราจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วให้เขา อ่า ขึ้นดอยครับ ไป ลุยกันต่อ อ่า นี่ อันนี้ผ่านจุดด่านจุดตรวจที่สองมาก็ยาวเลย มีอะไรละ แต่ถนนชื้นนะ ต้องระวังนิดนึงนะ อย่าไปขี่ เนี่ย มันมีตะไคร่อะไรแบบเนี้ย อืม ตรงนี้น่าจะเป็นในพระธาตุอะไรสักอย่างหนึ่ง ลมแรงนะนี่ โอ้ โอ้โอ้ตรงนี้ลมแรงเฮ้ย รถเป๋เลย เฮ้ยหนาวเว้ยสิบแปดองศาแล้ว นี่พระมหาธาตุอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ซ้ายมือเรา สวยนะพระธาตุเนี่ย โอ้มองมาเห็นเลยเว้ย หมอกหนาจัด มีรถข้างหน้า ไม่รู้ในกล้องจะมองเห็นหรือเปล่าเนี่ย หมอกค่อนข้างหนา อ๋อตรงนี้คือกิ่วแม่ปานนะ <laughs> V-Strom วิวกิ่วแม่ปานเขาปิดตรงเนี้ยเออ แต่ว่าจุดชมวิวตรงเนี้ยคือแบบมาได้เรื่อยๆ โอ้โหอุณหภูมิตอนนี้เหลือสิบหกองศานะ โอ้ my god โอเคเลยอีกโลหนึ่งโลสุดท้ายละ เย็นไปหมดเลยอ่ะเย็นมือเย็นตัว ฟินมากเลยอันนี้ขนาดไม่ใช่หน้าหนาวนะหน้าร้อนเข้าหน้าฝน อืม อากาศยังแบบเย็นมากเลย โหต้นนี้ทับสายไฟด้วยสายสื่อสาร อ่านี่ถึงละ นี่ถึงยอดดอยแล้วนะ วันนี้ก็พามาชมเนาะเส้นทางจากตัวอำเภอแม่วาง เออเนี่ยขี่มาดอยอินทนนท์เนี่ยว่ามันมาได้ มาตามเส้นทาง ที่ถ่ายให้ดูเลย อืม อันนี้ลานจอดรถนะ มอเตอร์ไซค์จอดตรงไหนให้จอดตรงนี้เหรอ จอดกับแก๊งนี่ดีกว่า